สวัสดีครับนะครับ เอามาปะกันแฮมแล้วนะครับ กับช่องนะครับ กับลาบซ่ากับข้าวบ้านเฮานะครับ ของกินบ้านเฮานะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป อ่าผมว่าจะมายำนะครับ เอ็นแก้วนะครับ ซื้อเอ็นแก้วมาถูกละร้อยบาทนะครับ เอ็นแก้ว ครบนี่มันต้องคึดคัดคึดคัดแล้วนะพี่น้องเหยนะครับ ซื้อมาร้อยเดียวนะครับ เอ็นแก้ว ผมจะยำเอ็นแก้วนะครับยำเอ็นแก้วนะครับคลิปนี้ก็ ผมจะเอาใส่หม้อนะครับ ส่วนเดียวกันครับขออู้เรื่องเรื่องผักก่อน มันก็ทำเหมือนยำจิ้นไก่บ้านเฮานะครับ พี่น้องเหย นะครับ กับข้าวบ้านเฮามีผักไผ่หอมด้วนเนาะ แล้วก็อันนี้เราต้มเอ็นเอ็นแก้วก็ ตุบจะไคร้ใส่แหแล้วก็ ใบมะกรูดแหแล้วก็ข่าแหหน่อยครับเนาะต้ม ต้มเหมือนยำจิ้นไก่กู้อย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ถ้วยก็ไม่ได้ล้างนะครับ ถ้วยถ้วยนะครับ เดี๋ยว ร้อยหนึ่งก็ได้จัดลายนะครับ เวลาครบนี่ดังคึดคัดคึดคัดคึดคัดนะพี่น้องเฮ้ยนี่นะ เดี๋ยวผมจะส่วยก่อนครับส่วยน้ำก่อน ก็ โอ้โหจะลำก็ลองฮับฮับชมฮับดูกันนะครับผม นี่ครับ ใส่จักไคร้สักสองหัว บ้านผมมันจะกินนะครับเขียงนี่โดนน้ำแล้วมันจะดำนะครับ มันจะเขียงสกปรกแล้วครับผมพี่น้องเฮ้ย ตุบจะไคร้ จะไคร้ครับ <coughs> ข่าใส่ไปละข่าพันปีใส่ไปละสองก้อม แล้วก็เดี๋ยวตุบหอมแดงใส่แหหัวสองหัวครับเนาะ ใส่กี่หัว ใส่หัวเดียวพอแล้วครับ ครับ น้ำจะได้หวานนะครับใส่หอม เพราะว่าหอมแดงนี่น้ำมันหวานนะครับ โอเคละกำนี้ก็ ใส่น้ำลงไปเลย ต้มมาต้องต้มมือนะครับผมเพราะว่า เปิดต้มมาละนะครับเอาต้มสักกำสักบึดสักเมื่อ ใส่น้ำนักๆจะได้หีบน้ำนักๆ เก็บนะครับ นี่ครับ เปิดแก๊สตั้งไฟไว้ก่อน รอให้ สักกำนะครับต้มไว้สักกำพอละ ไปต้มมือนะครับมันจะเปื่อยนะครับเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเวลาเอากินมันจะไปได้อรรถรสคึดคัดคึดคัดนะครับประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็เดือดละ ก็คงคิดว่าพอแล้วนะครับเพราะว่าต้มได้สักพักละ พอละนะครับเดี๋ยว รอมันเย็นสักหน่อยเอาไปซอยครับ ครับคำนี้ก็เอามาซอยนะครับ ก็ยังฮ้อนอยู่เลย ซอยหมอกปอกกำเนี่ยนะครับ กินไปสักหน่อยหรอ อืม คึดคึดดีนะครับ อันนี้จะทำเป็นสูตร ยำมัน สูตรแป้เนาะไม่ก่อนไม่ครัว ต้องผัดอันนี้ก่อนนะครับ โอ้ยหอนหอนหอน ผัดพริกก่อนครับ โอเคนะครับ ครับ มันรุนแรงครับมันมีน้ำน้ำมัน นะ อ่านี่ผัดพริก ผัดพริก มันจะได้หอมนะครับ พี่น้องเหย สูตรของแป้นะครับ ยำหนังยำหนังแก้วเอ้ยยำยำเอ็นแก้วเนาะสูตรเมืองแป้นะครับก็เหมือนทำ แปลง ยำจิ้นไก่นะครับผมแต่มีการผัดพริก ถ้าเป็นของเชียงใหม่บ้านเฮาเนี่ยมัน จะไม่ได้ผัดนะครับ เอายำทั่วๆไปเนี่ยพริกลาบจ่งใส่เหีย ใส่ผงชูรสน้ำปลาเหีย นั่นนะแต่อันนี้เป็นสูตรของเปิ้ลนะครับ แล้วก็เอาน้ำต้มนะครับ เทใส่หน่อยหนึ่ง นะครับ อ่า เรียบร้อยละ หอมได้นะครับพี่น้อง หอมเต้โคดังบ้างบ้างแล้วมันจะนี่ หอมแก๊สละ หอมหอมบะแคน ช่วงนี้เอาเอ็กแก้วใส่ <coughs> มัน รุนแรงแต่ว่าถ้าจะล้ำขนาดผมว่า ตอนนี้เอาเอ็นแก้ว ใส่ลงไปแล้วนะครับแล้วก็ รอคือมันเดือดสักกำนะครับเนาะจากนั้นก็เอาปรุง ปรุงใส่ผักไผ่หอมด้วนนะครับเนาะใบบะโขดซอยนะครับ หอมป้อมผักกีหอมป้อมผักชีนะครับ เป็นว่าอันเซตพิธีนะครับเนาะ
โอ้ เนี่ยไม่ต้องใส่หรอก
เกลือยังไม่ได้ใส่เลยนะครับเมื่อกี้ เดือดละ อันนี้ เดี๋ยว ก็จะพอแล้วครับเนาะ ครับตอนนี้เป็นขั้นตอนใส่ผักแล้วครับผักไผ่หอมด้วนนะครับ ซอยนะครับ ใบบะขูด <coughs> ครับอันนี้เดี๋ยว พร้อมทานเลยครับพร้อมกินเลย ครับเดี๋ยวจะจิ้มดูก่อน
ต้องหาย
นี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมลองจิ้มดูก่อนลำแต่ก่อน จีนนะเนาะถ้ามันเพิ่มลำมันจะหนีไปได้ไหนเนาะความลำของมัน ขึ้นชื่อว่าจีนนะเนาะ เป่าก่อน อืมรสชาตินี่ผมว่าเหมาะละเพราะว่า ผมเป็นคนมามักเกมครับเนาะก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับถ้า ยำเอ็นแก้วนะครับ มี ยำเอ็นแก้ว ไอเอ็นควายครับเนาะ อ่า เป็นสูตรที่ น่ากินหรือว่าเป็นสูตรที่น่าเอาไปลองทำกินพอนะครับก็ไปลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผม ลาบซ่ากับข้าวคนเมืองบ้านเฮาด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม